ทำไมนะ
เออ อะไรของเขานะ
อันนายดำเมเดอร์หนู
เอาไหมดัมเดเดอร์
ใช่
น่าจะมาได้ประมาณหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นเรียกฉุกเฉิน
เพราะว่าเดี๋ยวไม่ไม่ทันเวลา
เรื่องราวรวดเร็ว
ไม่ไม่ยาวอันนี้เรื่องนี้ไม่ยาวแป๊บเดียว
ฝากฝากไปกระจายบอกเพื่อนๆอ่าแก๊งอื่นๆด้วยนะคะ
ได้ครับ
บอกเพื่อ
เตรียมโจทย์ก่อน
เหลือใครมีใครยังไม่มาบ้างขอเช็คแป๊บนึง
รู้สึกแก๊งเขาจะติดธุระกันอ่ะ มีไปซ้อมซ้อมกันอยู่
วันนี้วันที่สี่ เดือนสามปีสองพันยี่สิบสอง
เรื่องเรื่องเพนเนาะที่ต่อจากเมื่อวานที่ เอ่อผมขอไปประชุมกันก่อนนะครับ ก็ได้ไป เอ่อมีประชุมกับทางทางหมอทางอะไรหลายๆอย่างแล้ว ก็เดี๋ยวทางทางสภานะครับจะเป็นคนแบกรับภาระเรื่อง ตัวใบทอมกระถางช่อมเอ่อถุยถุย ใบทอมกระถางเช่า ไว้เองนะครับ เอ่อแล้วก็เรทที่ทางสภาจะรับนะครับก็คือสิบแปด ทั้งแก๊งทั้งประชาชนเท่ากันหมด
เป็นไงเห็นปะ
ไม่มีเรทพิเศษนะครับไม่มีว่า
บอกแล้ว
จำนวนเท่านั้นจะเพิ่มเป็นเรทเท่านี้ไม่มีนะครับทั้งหมดสิบแปดทั้งหมด
เป็นไงพี่ดามาให้หนูร้อยหนึ่งนะ
แล้วก็ จะขอเวลาหนึ่งอาทิตย์ในการเก็บรวบรวมสต็อกแล้วก็พร้อมกับทำ ผลิตเพลนขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่องการจำกัด ในการซื้อ ก็ไม่มีนะครับเหมือนเดิม แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าจะขอดูตัวสต็อกก่อน ว่าจะสามารถทำแบบนั้นได้ไหม ถ้า ยังไม่ถึงเป้าก็คือหมายถึงว่าจำนวนใบทอมกระถางเช่ายังน้อยอยู่ ก็อาจจะต้องปันส่วน เป็น ในก็คือต้องหารเฉลี่ยให้เท่ากันทั้งหมด นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ เอ่อ เดี๋ยวตัว ตัว global market อะครับทุกคนทราบไหมใช่ไหมฮะที่ว่าที่สยามที่มันมันจะมีอยู่ มีใครยังไม่ทราบไหม มันจะเป็นร้านค้า global market ที่ทุกคนสามารถเอาพวกของนะครับเข้าไปขายในในตู้ได้ ก็คือถ้า เอ่อทางสภาไม่อยู่หรือ ขี้เกียจที่จะแบบว่าจะมาหย่อนที่สภาอย่างเงี้ยก็เอาไปหย่อนไว้ที่ตู้ได้เดี๋ยวสภาจะไปกดเอาเองนะครับก็ได้สองอย่างนะเอ้ยได้สามอย่างมีใบทอม ถังเช่าองุ่นนะครับเดี๋ยวสภาจะเปิดรับองุ่นเลยนะครับก็เรทเท่าเดิมห้าสิบแปดใบทอมถังเช่าเรทสิบแปดนะครับถ้าใครขายเกินสิบแปดถ้าไม่ได้ถูกซื้อไปก็ไม่แปลกไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมนะครับแล้วก็ถ้าขายถูกกว่าสิบแปดอันนี้ก็เรื่องของคุณเลยก็อาจจะมีเพื่อนมาซื้อไปแล้วก็ไปขายยัดต่อเป็นสิบแปดก็อันนี้ก็เรื่องของเขาครับก็มีเท่านี้แหละครับที่เรื่องที่จะแจ้งไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ส่วนของเอ่อสามพันแรกอะครับที่เราพูดคุยกันเมื่อวานที่ว่าต้องเก็บถังเช่า สามพัน ใบทอม สามพัน แรกเพื่อมาเป็นสต็อกอันนั้นก็ยกเลิกไปเลยครับยกเลิกไปเลยขอหนึ่งอาทิตย์ให้สภาได้ได้เก็บรวบรวมสต็อกตรงนี้โอเคครับมีใครสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับทางแก๊ง
เอ่อไม่ได้อยากสอบถามค่ะแต่อยากสรุปให้เข้าใจอีกรอบก็คือสภาจะยกเลิกไอ้เก็บสามพันใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นทางสภาที่เป็นคนเก็บถังเช่าใบทอมเองขอเวลาอาทิตย์หนึ่งในการรวบรวมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสมาชิกแก๊งหรือว่าประชาชนคนไหนที่อยากจะมาขายสภาก็ขายได้แต่ว่าเรทสิบแปดเท่ากัน
ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับ
ส่วนการซื้อก็คือไม่
ใช่ครับ
ว่าฉันประชุมอยู่
จำกัดแล้วใช่ไหมคะก็ใครจะมาซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อได้เลย
ครับไม่จำกัดเหมือนเดิมเลยครับ
ฉันประชุมอยู่ว่าไงเธอ
แต่ว่า
เหมือนเดิม
อ่ะอย่างนี้
ต้องหลังจากหนึ่งอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ
ที่เคยซื้อเลยครับเหมือนที่จัดกัน
สภาสภา
ใช่ขอเวลาอาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวหลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะจ
อ่า
สภาเรื่องสภาเดี๋ยวโทรกลับ
ะ เอ่อแจ้งอีกทีนึงเพราะว่าต้องขอดูตัวสต็อกก่อนครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะอ่ะอย่างนี้ให้เพื่อให้เข้าใจง่ายที่สุดที่คุยกันเมื่อวานเนี่ยลืมมันไปซะนะตอนนี้ระบบเป็นจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับราคาปรับขึ้นมาขายที่สภาก็ได้หรือไปตั้งราคาขายที่ตู้ก็ได้แล้วเดี๋ยวสภาไปกดเอาก็ได้เหมือน
ครับ
ตู้ตู้น่าจะมาประมาณเที่ยงคืนนี้นะคะหรือว่าอาจจะ
กันนะครับ ใช่ใช่หลังรีหลัง
เที่ยงคืนนี้
อาจจะช้ากว่านั้นอืม
รีนะ
เที่ยงคืนนี้จะยัดเอ่อใบทอมกับถังเช่าได้ครับแต่ว่าตอนนี้สามารถยัดองุ่นได้เลย
อืมนั่นแหละครับ
ถ้าสมมุติว่ามาแล้วไม่เจอสภานะครับก็สามารถไปยัดไว้ที่นู่นได้เดี๋ยวสภาจะไปเช็คเองแล้วก็ไปดึงซื้อมาเอง
อืม
โอเคนะครับ
ยังไม่เคย
อันนี้ผม
ซื้อแล้วเงินจะเข้าตัว
เอ่อ
ไปเก็บเอาเงิน
ก็คือลด แบบว่าความยากลำบากในการที่แบบว่าต้องต้องเข้ามาเจอสภา หรืออะไรเงี้ยครับ บางทีเข้ามาเสร็จไม่เจอก็ไม่รู้จะไปขายใครก็นั่นแหละครับเอาไปหยอดไว้ที่ตู้ แต่ว่าทำได้แค่สามอย่างนะครับทำได้แค่สามอย่าง ก็คือใบทอมถังเช่าแล้วก็องุ่นครับผม
ใบทอมสภา เอ้ยใบทอมหนังเช่าองุ่น
ย้ำ เสริมอีกเรื่องหนึ่งนะที่พี่วิกพูดไปเนาะเผื่อบางคนแบบฟังไม่ทันเรื่อง ถ้ามันเกิดการวิกฤตอีกจริง ๆ เราก็จะอาจจะจำเป็นที่จะต้องทำการ เฉลี่ยการขายเพนนะคะ ถ้ามันวิกฤตที่เราไม่สามารถมีเพนที่จะขายได้เพียงพอจริงๆนะตรงนั้นแต่เชื่อว่าพอปรับเรทเป็นราคานี้แล้ว ทั้งประชาชนทั้งแก๊งก็น่าจะ ทำมาขายเพิ่มขึ้นนั่นแหละค่ะ เรื่องนี้มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมอีกไหม จะได้ไปกันเร็วๆในข้อต่อไป
อ่ะไม่มีไปต่อเลยครับ
ไปเรื่อง VK พี่พี่วิงให้หนูพูดเลยไหม
เอ่อเรื่อง VK เรื่อง VK นี่ก็คือเราจะไม่ไปทำอะไรเขานะครับ ทางสภาจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อทาง เขาจะมาทำร้ายแก๊งนะครับ แล้วแก๊งก็หาหลักฐานมา ชี้ตัวว่าเนี่ยเขาทำร้ายเราเท่านั้น
เอออย่างที่บอกเหมือนเดิมเลย ถ้าเขาทำร้ายเราก่อนนะ แล้วเรามีหลักฐานเราถึงจะสามารถทำอะไรเขาได้ เสริมเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อกี้ทางหน่วยแพทย์มาคุยกับทางสภาแล้ว ขอปรับการจัดการอีกรอบหนึ่ง จากตอนแรกที่แจ้งว่าให้ทำการทำให้สลบแล้วนำไปที่วอร์ด C แจ้งว่าเป็น VK เนาะตอนนี้เปลี่ยนแล้วทุกกรณีที่เกี่ยวกับ VK ซึ่งเกิดส่วนใหญ่จะเกิดที่กองปูนนั่นแหละ เราจะ ให้ หากหากหากเขาทำร้ายเราเนาะทำร้ายสมาชิกสภาแล้ว เราตอบโต้จนเขาสลบ ให้เรารออยู่บริเวณนั้นนะคะ ให้เรารออยู่บริเวณนั้นจนกว่าจะมีรถพยาบาลมา ไม่ต้องนำไปโรงพยาบาลแล้วนะ รอให้รถพยาบาลมาแล้วทุกเคสจะนำไปที่สถานีตำรวจ เมื่อถึงสถานีตำรวจปุ๊บ เขาก็จะเปรียบเทียบปรับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงแล้วเดี๋ยวสภาจะไปจัดการต่อให้ ตรงนี้ทุกคนไม่ไม่งงเนาะ เปลี่ยนใหม่นะทุกเคสเลยเกี่ยวกับ VK ถ้าสมมติว่าตำรวจมาเจอเราทะเลาะวิวาทกันอยู่ตำรวจสามารถที่จะจับเราทั้งคู่ไปที่โรงพักได้นะคะแล้วเดี๋ยวสภาจะไปจัดการเรื่องการสืบสวนต่อ กับอีกกรณีหนึ่งคืออีกฝั่งหนึ่งสลบ ให้เรารออยู่ตรงนั้นห้ามเคลื่อนย้ายศพออกจากพื้นที่นะ ถ้ามีการเคลื่อนย้ายศพทางทางตัวพวกคุณเองก็จะโดน ข้อหาเคลื่อนย้ายศพนะคะเพราะฉะนั้นแล้วให้รอจนกว่า หน่วยแพทย์จะมา พอหน่วยแพทย์มาปุ๊บ เราก็แจ้งหน่วยแพทย์เลยว่าเป็นเคส VK ค่ะเดี๋ยวไปที่โรงพักด้วยกันปุ๊บไปโรงพักแล้วก็รอเดี๋ยวทาง สภาก็จะไปสืบสวนต่อให้เองนะคะ มีเท่านี้สำหรับการอัปเดตเรื่อง VK ค่ะมีใครสงสัยไหม ฝากกระจายบอก เพื่อนๆแก๊งอื่นแล้วก็ในแก๊งตัวเองด้วยนะคะจะได้ปฏิบัติกันถูกต้องเนาะ
เอ่อ
ถามได้ไหมครับ
นิดนึงค่ะกรณีที่เรามีการทะเลาะวิวาทกันในพื้นที่สุ่มเสี่ยงแล้วถ้าเรารออ่ะสมมติว่าเราทำร้ายเขาจนสลบหรือป้องกันตัวจนแบบเขาสลบไปอะค่ะแล้วถ้าเรายืนรออยู่ตรงนั้นจนหมอมารับตัว
ค่ะว่า อืม อือฮึ
VK ไปที่โรงพักกรณีนี้เราจะโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยไหมคะ
คือถ้าตำเอ่อ
เออหมอเขาจะอุ้มไปแต
ไม่ค่รับ คือถ้าถ้าทาง
อันนี้หรือเปล่าครับ
VK เขาจกปูนอะครับแล้ว
shouting หน่อยค่ะ shouting หน่อยค่ะ
ถ้าทาง
เดี๋ยวขอ
V ถ้าทาง VK เขา
ขอขอตอบเอด้าก่อนงั้นแป๊บหนึ่ง
อ่า มันกรณีเดียวกันครับ
ก็คือ
แต่ถ้าเป็นตำรวจอะครับ แล้วเราจะโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยไหม ถ้าทาง VK ที่คนที่สลบไปแล้วจกปูนอะ
โดนค่ะเพราะว่าพวกคุณอยู่พื้นที่สุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนี่
อ่า แล้ว อ่า ถ้า ถ้า ถ้าเรารอให้หมอมารับ ทางตำรวจมาก่อน ผมก็โดนทางพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยสิครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็คือมันต้องดูอะครับว่าเอ่อตัวปูนนะครับ มันอยู่ที่ใคร คุณจะยอม เอ่อให้สภาจัดการทาง VK หรือคุณจะหนีออกไปเพื่อ เพื่อจะไม่เอาเรื่องเขา
อืมต้องบอกว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ผิดกฎหมายเนาะ
ใช่ เพราะว่าทุกคนจะต้องจะต้องเอ่อ เหมือนกับว่าเอาตัวรอดอะครับผม
มันคือบริเวณที่เป็นพื้นที่หนึ่งคือมันเป็นบริเวณที่เป็นพื้นที่ผิดกฎหมาย ทางตำรวจและทางแพทย์เขาก็จะต้องทำ ปฏิบัติตามหน้าที่เขาปกติทั่วไปเลย เนาะ ส่วน สิ่งที่สภากำลังทำอยู่คือเรากำลังสืบเพื่อช่วยเหลือพวกคุณ นะคะให้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ เคยเกิดขึ้นอย่างเช่น สมาชิกสภาโดนทำร้ายแล้วจับตัวไม่ได้ หรือว่าเขาทำการรวมตัวเกินกว่าจำนวนที่สภากำหนดแบบเนี้ยมันก็จะเป็นการ ที่ ผิดกฎของสภา อย่าลืมหูตาไว เอฟ สิบสอง ให้ทันนะคะ สงสัยตรงไหนอีกไหมเอ่ย
อืม เออ อืม
ไม่มีแล้ว พี่วิกมีข้ออื่นอีกไหม
อือหือ
อืมไม่มีแล้วครับ คือตรงเนี้ยครับเอ่อ
ใจเย็นนะคะพี่ๆฮะใจเย็นนะคะ
บางคนอาจจะแบบ สงสัยนะครับว่าแบบว่าทำไมต้องแบบ
มันเป็นวิธีการเล่นอย่างหนึ่งครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เอ่อรอหรือว่าอะไรยังไง คือถ้าสมมุติว่าคุณ
อยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหนฮะใจเย็นๆนะ
แทงเขาแล้วตำรวจมาพอดีใช่ไหมครับแล้วคุณจะโยกเขาไปที่ เอ่อสนแล้วก็บอกเนี่ยครับเขาเรามีหลักฐานว่าเขาทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นจริงๆอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าก็อย่าลืมว่าระวังเรื่องคดีเอ่อเคลื่อนย้ายเคสเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้สลบด้วย อันนี้ต้องระวัง คือตอนนี้สภาอยู่ในฝั่งของแก๊งนะครับ สภาเราอยู่ในฝั่งของแก๊งเราพยายามจะหาวิธีที่ เขาก็ไม่สามารถจะเหลี่ยมใส่เราได้ ถ้าเราจะเล่นเขาจริงๆอะครับมันก็ต้องมีหลักฐานที่ สมเหตุสมผลในการจัดการของเขาได้อยู่หมัด ไม่ให้เขาดิ้นได้ ไม่ใช่ว่าเออ เรา จับตัวมาเอ้ยเนี่ยคนเนี้ย เขาคือ VK นะ แล้วเราจะไปทำอะไรเขาได้ครับในเมื่อเขาไม่ได้ผิดกฎสภาอะไรถ้าเขาไม่ได้ ทำร้ายร่างกายแก๊งหรือไม่ได้ร่วมตัวกันเกิน เอ่อสิบคน ถูกต้องไหมครับ
เขารวมตัวกันเกินสิบคนนะครับ
หนูมีหลักฐานไหมคะ
มีหลักฐานไหมครับ
เออสภาก็ต้องไปสืบหาด้วยครับเพราะเหมือนตอนที่เรายังไม่ได้ตั้งแก๊งแรกๆสภายังตามสืบเลยไหมครับ
แล้วทำไมถึงคิดว่าสภายังไม่สืบเอ่ย
แล้วสภาเจอมั่งไหมฮะ
ครับอันนี้ออกความคิดเห็นกันครับ
เราแจ้งตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าสภาก็ทำการสืบอยู่เนาะหลักฐานทุกอย่างเราก็รวบรวมอยู่
ตอนนี้สภาเจอกี่คนแล้วครับ
นะคะ อยากให้บอกตรงนี้จริงๆเหรอ
ก็จะได้ไปช่วยหาเพิ่มเติมไงครับ
บอกบอกก็ดีนะครับ
ลองคิดดูดีๆนะ ข้อมูลแต่ละอย่าง รวบรวมมามันเป็นความลับอยู่นะ บอกไปปุ๊บเผยแพร่ไปอ่ะ การทำงานจะยากขึ้นไหม หรือพวกคุณคิดว่าตอนนี้สภาไม่ได้ทำการสืบหรือสภาไม่ได้ช่วยเหลือพวกคุณอยู่ ลองคิดดูดีๆนะกฎแต่ละข้อเราทำมาเพื่อ ช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลสมาชิกสภา เพราะว่าพวกคุณก็คือสมาชิกของเรา แต่เราไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของทั้งประเทศของหน่วยงานอื่นได้ เราทำได้ตามที่เรามีอำนาจเพียงพอ ตามที่ขอบเขตอำนาจที่เรามี หลักฐานแต่ละอย่างเราก็ต้องรวบรวมไว้ พอหลักฐานมันครบเราถึงจะสามารถเอาผิดเขาได้นะคะ ตรงนี้ก็อยากให้เข้าใจกันด้วย เราก็เห็นอยู่ว่ามีหลายๆแก๊งก็ทำการสืบช่วยทางสภาหาข้อมูลมาส่งให้กับสภา ตรงนั้นเราขอบคุณมากค่ะ สภาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะ ตรงนี้ ในขณะที่เรากำลังประชุมกันอยู่ตรงนี้ก็มีสภาบางส่วนที่แยกออกไปทำการสืบอยู่นะคะ
มีใครให้เอ่อพอจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้ไหมครับ อย่างเช่นเบาะแสหรืออะไรพวกเนี้ยครับ เพราะว่าเอาชื่อมาแต่ว่าถ้าเราไม่มีหลักฐานก็มันก็เท่านั้น อย่างเช่นสถานที่การรวมตัวของเขาเอ่อหรือว่าเป็นพวกในจุดที่เขาไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะให้ลองนึกส่วนเรื่องของหลักฐานนะ อันนี้บอกเพิ่มเติมไว้ หลักฐานที่เราจะสามารถใช้ได้จริงๆอ่ะ ลองคิดภาพถ้าตัวเราเป็นฝั่งนู้นดู แล้วหลักฐานอ่ะ มันไม่แน่นพอ เขาก็สามารถที่จะพูดได้ว่าหลักฐานแต่ละอย่างมันไม่ได้แน่นเพียงพอที่จะสามารถเอาผิดเขาได้ เขาก็สามารถที่จะเล่นลิ้น สามารถที่จะเหลี่ยมได้ เหมือนกันกับที่เราทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วหลักฐานมันจะต้องแน่นจริงๆ ครบจริงๆ ถึงจะสามารถเอาผิดได้ ประมาณนี้เนาะ แต่ละแก๊งมีคำถามหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะตรงนี้ หรือว่าถ้ามีอะไรที่อยากเอ่อพูดคุยกับสภาแยกต่างหากเป็นข้อมูลต่างๆที่จะนำมาให้ก็สามารถแจ้งทางสภาได้เลย เดี๋ยวเรานัดแยกคุยกันต่างหากก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะพี่พี่วิงมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วครับ ถ้าใครอยากคุยส่วนตัวหรืออะไรก็ก็เชิญได้เลยนะครับ
โอเค ค่ะ ตามนั้นค่ะ
ก็สำหรับที่ใครไม่มีอะไรก็แยกย้ายทำภารกิจตัวเองได้เลยครับ ขอบคุณครับ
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 เชิญค่ะ
ครับใครใครข้องใจก็มาเลยครับ หยอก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 
พี่ได้อย่าลืมให้หนูร้อยหนึ่งนะ
โอเค
ถ้าหนูประสงค์ที่ไหนเอ่ย
เออไปไหนดีอะสยามก็ได้ค่ะ